เปิดดวงเศรษฐีหน้าใหม่เตรียมรับทรัพย์ใหญ่จนคนลูกเปิดดวงราศีที่ในช่วงนี้เตรียมรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็มพอาการเงินการงานโดดเด่นและมาแรงเอามากๆทรัพย์กําลังจะเข้าหาคนกาลังจะเมตตาพารวยสิ่งที่ปรารถนาไว้จะประสบผลสําเร็จจัดเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีที่สุดในรอบ90ปีที่รอคอยจงน้อมรับคําทํานายนี้เอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบคําทำนายดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านภายใน3วัน7วันหลังจากที่ท่านนั้นฟังคลิปนี้จบและหากท่านใดฟังคลิปนี้จบแล้วกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังไปตามๆกันเพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวของท่านนั้นให้ออกไปให้หมดที่มันคอสุดหลังชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ตัวของท่านนั้นร่ลำรวยกับเขาเสียทีแตมบุญเก่าของตัวท่านนั้นได้ส่งสัญญาณมาแล้วว่าตัวท่านนั้นจะร่ำรวยแบบสุดไม่อยู่ถึงว่าจะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่จึงได้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และจะมีปฏิหาริ์เกิดขึ้นแบบงง,ง,งๆกับตัวของท่านนั้นแบบไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศท,ทุกทางจนตัวของท่านนั้น แบจะตั้งตัวไม่ทันคำทำนายสุดศอกขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบรารมีทุกท่านที่เลื่อนผ่านมาเห็นและเข้ามารับชมคลิปนี้ที่ถูกท่านนั้นได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ไม่ใส่เรื่องบังเอิญแต่ท่านนั้นกําลังจะเปิดซับรับโศกขอสวัสดีท่านผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพุธโศกยินดีต้อนรับถุกท่านนั้นเข้าสู่การทํานายดวงสตาวัสนา ท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภเปิดคำทำนายดวงสตาในเดือนตุลาคมสาวลัคนาราศีพฤษภผู้ที่มีบุญทั้งหลายอยู่ภายใต้ดาวพฤหัสดาวเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความสุขเต็มเปลี่ยนไปด้วยพลังสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ยกให้ดวงราศีพฤษภเป็นราซาแห่งโชคลาภเงินทอง สำหรับในเดือนตุลาคมนี้จะมีดาวแห่งโชคลาบที่โดดเด่นเอามากๆมีลุ้นได้โชคลาบลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันลาวกับปฏิหารเปิดคุ้มทรัพย์ดวงเศรษฐีเงินลานเงินทองจะหลังไหลเข้ามาหาตัวของท่านนั้นทุกทิดท,ทุกทางจนแทบตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียวจงยอมือสาธุรับเอาพลังงานดีๆแบบนี้เข้าตัวของท่านโดยด่วน ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของท่านนั้นมีดวงสตามหาเศรษฐีมาตั้งแต่กำเนิดและนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆจะเปิดดังๆก็ได้หรือหาที่สงบสงบฟังเพราะคลิปนี้นั้นขอบอกคำเดียวได้เลยว่าหาดูได้ยากแล้วหนีให้ตายก็หนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนเพราะแต้มบุญของตัวท่านนั้น ที่เคยธนุบำรุงพระพุทธศาสนาเริ่มจะทำงานแล้วและจะมีข่าวดีเกิดขึ้นเล่ากับปฏิหารขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่านสำหรับคนที่เกิดในสาวลัคนาราศีพุโศสตาราศีของสาวราศีพุธโศจะสดใสล่าเริงจะมีบุญเก่าคอยส่งเสริมและนุนนาทาให้สาวราศีพุธโศจะได้รับความสาเร็จอย่างง่ายได้รู้แล้วเงียบไวรู้สิ่งนี ชีวิตล่ำรวยแน่นอนหลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือท่านจะรู้ถึงเคล็ดลับในการเบิกอบุญเก่าออกมาใส่เพื่อเสริมดวงสตาวาสนาให้ชีวิตของท่านนานล่ำรวยเป็นเศรษฐีที่ไม่มีใครเคยบอกมาก่อนพ่อหมอจึงอยากจะนำเอามาแบ่งปันเพื่อทำให้ชีวิตของาขาาสาวลัคนาราศีพฤษภหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวงไขปริศนา เปิดตำราบโบราณโหราศาสตร์ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่คนให้ความเคารพในนับถือดวงสตาวัสนาของสาวราศีพฤษภนั้นเป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นอย่างกับตาเห็นไม่เสื้ออย่าลบลู่เพราะพอ่พอหมอหลายสำนักแต่สมัยโบราณได้ทำพิธีบวงสรวงและจับให้ดวงสตาขึ้นมาเมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือในปีพศ2567นี้จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาจะอำนวยให้โชคให้ลาภและอยากสื่อถึงท่านว่าสาวลัคนาลาศีพุโศกนันถึงขราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจนพอเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัวจะได้นอนนับเงินแสนเงินล้านแต่เพียงเท่านั้นสามารถนําเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินหลายเกียมต้อนลาบเอาเงินแสนเงินล้านเข้ามาในชีวิตของท่าน ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆเพราะคลิปนี้นานพ่อหมอขอบอกได้เลยว่าหาดูได้ยากแล้วถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตให้ตัวท่านนั้นฝากทุกท่านและการานณมิตรทุกท่าน่วยกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วสิ่งที่ท่านเคยคิดเคยฝันและเคยปรารถนาไว้รับรองมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านเงินทองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็จะทาโถมเข้ามาในชีวิตของท่านจะได้พบแต่สิ่งดีๆจะมีทรัพย์สินก้อนโตหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทําธุรกิจค้าขายสิ่งใดก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหนุนนําดวงสตาสําหรับสาวลัคนาราศีพฤษภนั้นถ้าท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วถึงกับคนรู้เมื่อพ่อหมอได้กล่าวโอวาทให้แก่ผู้คนที่มากลาบไหวท่า,ทาน เมื่อพ่อหมอได้เอ่ยออกมาว่าต่อให้ไซบาตเป็นร้อยองค์พันองค์ก็ไม่เท่ากับตัวท่านนั้นทำสิ่งนี้เพียงครั้งเดียวเป็นสิ่งที่ทำได้โดยง่ายถ้าหากว่าใครที่อยากจะร่ำรวยหมดหนี้หมดสินให้รีบทำด่วนก่อนที่จะสายเกินไปดังนั้นทางซ่องดวงเศรษฐีจึงได้รวบรวมเอาคำโอวาทที่พ่อหมอได้กล่าวโอวาทแก่ผู้คนทั้งหลาย นำมาบอกตัวของทุกท่านให้ได้รับรู้ด้วยกันและให้ตัวของท่านนั้นนำไปปฏิบัติตามแล้วตัวของท่านนั้นจะหมดหนี้หมดสินจะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วเราไปรับสมรับฟังกันได้เลยตามตำราบโบราณโหราศาสตร์ที่ลึกลับที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนได้บันทึกเอาไว้ว่าในชาติปางก่อนของสารคณา,าราศีพุธศกได้ทำบุญถวายสังฆทาน ให้แกภพภิสุสงฆ์ที่จำศีลภาวนาเมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ผลบุญที่เคยทำมาแต่อดีตชาตานานจึงได้สรงผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคนของสาวาลัคนาราศีพุธโศกจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินและเงินทองมากมายมหาศาลโดยการถูกเลขถูกเบอร์ออกเป็นส่วงขาขึ้นของชีวิตถ้าสาวาลัคนาราศีพุธโศกได้นำเคล็ดลับนี้ไปใส่ขอบอกได้เลยว่า ชีวิตจะล่ำรวยเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนขอฟันธงขอบอกเอาไว้เลยว่าเคล็ดลับนี้มีเพียงที่นี้ที่เดียวถือว่าเป็นบุญบรารมีบุญวาสนาของสารคณาราศีพฤโสที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้พอคลิปม,มีเป็นแสนเป็นล้านคลิปต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆถ้าอยากหลุดพ้นจากความลำบากนั้นจงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบอย่าหาว่าไม่เตือนและนี่คือเคล็ดลับ ที่ทำให้สาวลัคนาราศีพุธโศล่ารวยเป็นเศรษฐีที่สาวลัคนาราศีพุธโศไม่เคยรู้มาก่อนเมื่อได้ล่วงรู้ถึงแก่นลับนี้แล้วจะทําให้ชีวิตล่ํารวยอย่างเห็นทันตาและชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดสําหรับสาวลัคนาราศีพุธโศถ้าทําได้ชีวิตเมื่อทําอะไรลงไปก็จะมีแต่วความเจริญรุ่งเรืองขาขายหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง ทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ความทุกข์จะหายไปความร่ารวยจะเข้ามาทดแทนจากดวงลายจะกลายเป็นดวงดีจากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเงินทองจะหลังไหลเข้ามาเทมาแบบไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มรับสมรับฟังกันได้เลยให้สาวลัคนาราศีพุธศกนั้นมันทําบุญอธิษฐานอาเจ้ากรรมนายเวรการทําบุญอธิษฐาน หาเจ้ากรรมนายเวรนานจะช่วยลดลาความอาฆาตพยาบาทความอาฆาตจองเวรจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยสุดหลังชีวิตขอจองกรรมจองเวรท่านไม่ให้ชีวิตของท่านก้าวหน้าไม่ให้ชีวิตของท่านจเจริญรุ่งเรืองซึ่งทาทานทำบุญแผ่เมตตาหาเจ้ากรรมนายเวรก็จะทําให้ความอาฆาตพาบาทนั้นลดลงและจะไม่มีใครสุดหลังชีวิตของท่านนานให้ตกต่า และท่านก็จะไม่มีโภยภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิตที่ตอนนี้ชีวิตของท่านนั้นยังตกต่ำไม่ขึ้นไม่เกินไม่มีเงินทองหยิบจับสิ่งใดก็มีแต่อุปสรรคปัญหาก็เพราะว่าท่านนั้นมีเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองที่คอยสุดหลังชีวิตคอยจองกรรมจองเวรกับท่านการทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้นท่านสามารถถวายสังฆทานไส่บาตรหรือถวายปัจจัย ในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้แต่ทุกๆครั้งที่ท่านทำบุญนั้นก็ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลายจงเป็นพยานในการสร้างคุณงามความดีกับการทำบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาขอแผ่บุญกุศลเหล่านี้ให้ไปถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวรขอยจะได้จองกรรมจองเวรกับข้าพเจ้าเลย และอีกอย่างให้ตัวของสาวลัคนาราศีพุธโกนั้นรักษาสินหาปฏิบัติสินหาแล้วทุกอย่างจะดีร้อยเปอร์เซนต์ถ้าอยากหลุดพ้นจากความลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นให้ทานรักษาสิน้าอาวัยธาท่า,ทานทำสิ่งต่อไปน,นี้จะเป็นการค้าสู่ดวงสตาเสริมดวงเสริมบารม,ะะมีเกี่ยวกับเรื่องเงิน,เง,นเงินทองทองของท่านให้เปิดขึ้นให้ตัวของท่านนั้นปฏิบัติตัว อยู่ในศีนลธรรมมันทําบุญทําทานสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลห้าและทําบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่จองล้างจองผานชีวิตของท่านและถ้าท่านทําแบบนี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านจะเริญนรุ่งเรืองได้รวดเร็ว